ผ่านพ้นไปแล้วกับกิจกรรม Are You Ready on Tour ซึ่งจัดโดยเครื่องดื่ม Ready ที่เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดอุดรธานี งานนี้แฟนคลับ Ready ไปร่วมลงทะเบียนกันอย่างท่วมท้น แต่ละคนได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยค่ะ ความสนุกครั้งนี้เรียกได้ว่ามีแต่คุ้มกับคุ้ม เพราะนอกจากจะได้ร่วมเล่นเกมชิงของรางวัลจาก Ready แล้ว ยังได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินอีกด้วยค่ะ
บางทีก็ดูรัก บางครั้งก็กลับใจ ในสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเกิดจากเธอเรื่อยมา ลองได้ไหมครับ ลองได้ไหม ได้ไหม ฉันจะเข้าไปเอง แต่ใจไม่รอ ฉันไม่รู้อะไรมันสำคัญกว่า ใจได้ขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้วันนี้เธอต้องโทษกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วรอเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้จะนะ
ต้องขอขอบคุณ Are You Ready on Tour โดยเครื่องดื่ม Ready จริง ๆ ที่มาสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับชาวแฟนคลับ ครั้งหน้า Are You Ready on Tour จะไปมอบความสุขสนุกที่ไหน ต้องติดตามได้ที่ Acts Channel เท่านั้นค่ะ
อะไรค่ะ ก็ได้รับความสนุกสนานนะคะ บางคนก็ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ ครั้งหน้านะคะ กิจกรรม Are You Ready on Tour นะคะ จะไปที่ไหนนะคะ แน่นอนค่ะ ติดตามได้ทาง Entertainment Update ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพักกันสัก